อ่าสวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
สวัสดีค่ะโจค่ะมิตซู เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้เรามาเตรียมส่งรถ Mirage นะครับ ตัวนี้ Active CVT สีขาวนะครับ
อ่า ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่รวมสีขาวให้แล้วค่ะ
อ่าพอสีอื่นถูกลงนิดนึงนะครับอยู่ที่ ห้าแสนกับเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่แล้ว
กับ Promotion เด็ดๆ คันนี้ปกติเนี่ยเราจะแต่งให้รอบคันเนาะทั้งสเกิร์ตล้อแม็กเบาะหนังทุกอย่าง
ใช่
แต่คันนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นแบบมินิมอลเนาะขอเน้นเป็นเป็นของที่อ่าต้องการใช้งานจริงๆเท่านั้นเพื่อที่จะ
อ่า แค่บางอย่าง ลดค่างวดให้ถูกลงนะครับ
อ่าลดค่างวดตัวนี้ลูกค้าออกรถใช้เงินเท่าไหร่คะ
ไม่ใช้เงินเลยนะครับศูนย์บาทไป้เลยนะครับ
โอ ก็คือเป็นศูนย์บาทเท่านั้นนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นใดเนาะ
อ่า ก็คือฟรีดาวน์แล้วผ่อนก็ไม่ถึง เจ็ดพัน ด้วยนะครับ หกพันแปดร้อย
อืม
กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ นอกจากจะฟรีดาวน์จ่ายศูนย์บาทแล้วยังผ่อนเพียง หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแถมยังมีของแต่งที่ตามรายการที่ลูกค้าเลือก
อ่าเลือกเฉพาะบางอย่างได้นะครับเหมือนกันนะถ้าว่าคนอื่นอยากได้แค่บางอย่างบอกได้นะครับค่างวดจะถูกลงได้เหมือนกัน
ด้วยอืมใช่ ใช่ ปกติอะถ้าเราแถมครบเลยทุกอย่างทุกชิ้นทั้งพวกสเกิร์ตล้อแม็กทุกอย่างเบาะหนังไฟหน้าอะไรเงี้ยส่วนมากจะผ่อนอยู่ประมาณ
อ่ามันจะเจ็ดพัน
เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทแล้วแต่เครดิตลูกค้านะคะแต่อันนี้คือลูกค้าใช้เงินศูนย์บาทแล้วผ่อนแค่
อ่าใช่ อ่านะครับ
หกพันแปดร้อย โดยที่เลือกเฉพาะของที่จำเป็น
ใช่เลย
อันนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นอะไรบ้างคะ
อ่านี่ครับตัวหล่อๆข้างหน้านี่คือไฟนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีวงแหวนเป็น
อืม
บี เอ็ม Style ให้ด้วยนะครับนี่
สุดยอดไปเลยนะคะกับตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟซีนอนนะคะมีวงแหวนล้อมรอบเป็น blue เป็น blue eye เนาะ
Blue Eye นะครับ บี เอ็ม Style คือสไตล์คล้ายๆกับรถบีเอ็ม
คล้ายๆรถบีเอ็มอ่า
เลยนะครับโห
บี เอ็มดับเบิลยู เลยสวยงาม
เท่สุดๆนะครับแล้ว
ค่ะก็คือปลอดภัยในการขับขี่กลางคืนหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยเพิ่มความสว่างได้ดีนะคะ
ใช่เพิ่มความสว่าง แล้วก็ความสวยงามนะครับดูดีสุดๆนะครับแต่ล้อลูกค้ายังขอเป็นล้อเดิมอยู่นะ
อ่า อืม
นะครับ
ก็คือใช้ของแท้มิตซูไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามันถึงรอบการเปลี่ยนยังไงลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นแบบที่ชอบได้นะคะ
อ่า ใช่ซึ่งล้อเดิมก็จะเป็นล้อขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับมีฝาครอบล้อมาให้นะครับ
อ่าเป็นล้อกระทะเนาะมีฝาครอบล้อเป็นยางแต่เป็นยาง Bridgestone เลย
โอ้โหแต่ก็ขับ ยาง ใช่ตัวยางจากโรงงานจำยาง Bridgestone นี่ยางโอเคอยู่ก็ขับขับดีขับนิ่มไม่ต้องดัดแปลงช่วงล่างด้วยตัวนี้
ใช่ก็คือแบบ คุณภาพโอเค อ่าสบายสบายใจนะคะ
สบายๆ นะครับ แล้วอันอื่นก็ยังมีนะครับกล้องหลังยังมีติดให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ
อ่าก็ยังขึ้นภาพที่จอแท้นะคะ
อ่าเวลาถอย
ก็คือเป็นความปลอดภัยเนาะเสริมสร้างความปลอดภัยในการถอยจอดให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ
ใช่ นั่นแหละครับแล้วก็ยังมีติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับกันศาสตร์
ติดฟิล์มให้รอบคันนะคะมีกันสาดข้างเหมือนเดิมแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนให้ด้วยก็คือ
อ่า ใช่ครับ
ศูนย์บาทอย่างที่บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายจริงๆนะคะ
ใช่ครับแล้วก็สปอยล์หลังอันนี้มากับรถอยู่แล้วเนาะ
อ่ะก็จะดูสวยงาม
แล้วก็ภายในลูกค้าก็ยังเปลี่ยนเบาะด้วยนะครับโดยเบาะ
เพื่อให้ดูแลรักษาง่ายด้วยแล้วก็ดูสวยงามหรูหรา
ใช่ อ่าแต่นี้เบาะสีนี้จะไม่ค่อยเห็นบ่อยนะเพราะเป็นสีน้ำตาลอมส้มนะครับบอกเลยว่า
ลูกค้าก็ อ่า จริงๆสีเนี้ยก็สวยนะอยากเชียร์ลูกค้าหลายๆคนเหมือนกันเนาะ
ใช่มันดูแบบ เขาเรียกดูเหมือน
มันดูคลาสสิก
คลาสสิกอ่ะสวยๆอ่ะ
อ่าดูแบบดูด
สีชีาๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าชานมชานม ชาเย็นนะคะ
อืม
แล้วก็สามารถเลือกตะเข็บได้ด้วยเนาะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นพวกสีครีมอะไรเงี้ย
ใช่
ก็จะขึ้นมาก
ตะเข็บ พวกนี้อ่าตะเข็บมันก็จะเป็นสีขาวๆครีมๆนิดนึงนะครับกำลังดีเลยนะเหมือนชานมใส่ครีมนะครับกำลังสวย
อ่าสวยใช่เลยค่ะ ใช่ก็จะดูแลรักษาง่ายเนาะค่ะ
นะครับ ใช่
ก็เบ็ดเสร็จตามนี้นะคะ ได้ของแต่งตามรายการที่ต้องการจริงๆ เลือกสรรได้ใช้เงินแค่ศูนย์บาท
ใช่ ครบถ้วน
ผ่อน หกพันแปดร้อย โอ้โห
ใช่ครับและไม่พอนะครับเรากำลังเอารถไปส่งให้ถึงบ้านด้วยนะครับ
คุ้มกว่านี้ ใช่ คันนี้เราจะพาน้องไปอยู่ที่ไหนคะ
อ่าที่ศรีราชาชลบุรีนี่เองนะครับ
ชลบุรีนั่นเองโอ้ ค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวเราเอารถไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับเตรียม
แถมมีตุ๊กตาไปเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมค่ะทุกคันค่ะ
แน่นอนนะครับไปเจอกันเลยคร
ไปกันัเลยค่ะ
บ อ่านะครับตอนนี้เราก็มาถึงชลบุรีแล้วนะครับมาส่งรถสวยๆคันนี้นะครับกับลูกค้าสวัสดีครับคุณโบครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ได้รถถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจมากเลยเนาะนะครับก็โหได้ไฟวงแหวนไปด้วยนะครับแล้วก็คุณโบเลือกสีเบาะเอง
ใช่จ้ะ
โอ้โหสวยมากๆเลยนะครับคันนี้นี่มีน้องตัวเล็กรูปหล่อด้วยนะครับนี่อนาคตคนขับนะ
<laughs>
<laughs> นะครับแล้ววันนี้ทำเรื่องยากไหมครับไฟแนนซ์
ไม่ยากเลยค่ะคืออนุมัติไวมากคือปลื้มตรงนี้คือที่แรกอะเปิดใจกับอีกเซลล์หนึ่งไปแล้วคราวนี้เหมือนการบริการเขาไม่ค่อย work เราก็เลย cancel เขาไปแล้วคราวนี้ทางส่วนตัวก็มีความกังวลในเรื่องของไฟแนนซ์จะไม่ผ่านแต่พี่ก๊อฟช่วยสุดๆเลยค่ะ
อ๋อ อ่าใช่ก็คือได้ตามที่คุยกันจบเลยเนาะ
เร็วมากใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวแล้วก็รู้สึกจะวันเดียวเองมั้งรู้ผลเลย
ใช่ค่ะเร็วมาก
<laughs> นะครับแล้วก็วันนี้ก็รถมาส่งถึงที่ด้วยเนาะนะครับเรียบร้อยเลยแล้วก็ยังไงฝากเออคุณโบได้เจอผมทางช่องทางไหนมานะ
ใช่จ้ะ อันนี้จากทาง Facebook ค่ะ
Facebook เนาะก็คือเราก็เจอทาง
ใช่ค่ะ
Facebook ว่าคุยกัน
ใช่แป๊บเดียวเองค่ะดีลแป๊บเดียว
แป๊บเดียววันสองวันรู้ผลเลย
<laughs>
<laughs> นะครับโอเคไงวันนี้คุณโบก็ได้ถูกใจแล้วนะครับฝากเชียร์ผมแล้วกัน
ได้ค่ะ ได้จ้า
สมมติมีคนสนใจรถมิตซูออกรถจากใครดีครับผมฮะ
จากพี่กอบค่ะ
โอเค ไงวันนี้ขอบคุณคุณโบมากๆเลยนะคร
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ับขอเฮงเลยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับใครสนใจนะครับโปรดีๆนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อได้ที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปรและอีกช่องทางคือโจมิตซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมกับลูกค้าไปกันนะครับบ๊ายบาย